คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้ครับเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับการเงินของคุณนะครับจะมีเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายครับใครที่รอคอยข่าวข่าวในเรื่องเกี่ยวกับการเงินก่อนหน้ามีมุมได้ในวันนี้ใครค้าขายนะครับวันนี้ฮะลูกค้าออเดอร์มากเป็นพิเศษครับทำให้คุณนั้นนับเงินนะฮะแบบคึกคืนคึกคักอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับในวันนี้ครับเป็นวันที่สติปัญญาครับนะเฉลียวฉลาดมากเป็นพิเศษครับคิดอะไร ลงมือทำมีมุมที่จะประสบความสำเร็จครับปัญหาที่มีก่อนหน้านะครับจะถูกคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีขึ้นในรอบวันนี้แต่จะไม่โดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับค่อนข้างที่จะแห้งๆเป็นนิดหนึ่งนะฮะคนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้ครับถือว่ามีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคที่ดีครับโชคตรงจุดนี้มาจากการกระทำของตัวเองเป็นที่ตั้งครับเมื่อคุณกระทำแล้วนะครับสิ่งดีๆจะมีมุมของการ support ครับผู้หลักผู้ใหญ่ support นะฮะสถานการณ์เป็นใจนะครับมันก็ทำให้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลของงานผลในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับนะครับจะดีมากกว่าช่วงที่ผ่านมาครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับในวันนี้ครับวันนี้นะฮะเหมือนเสือนอนกินครับในวันนี้ พูดคุยทางโทรศัพท์ได้ผลงานที่ดีกลับมาได้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินนะครับผมนะที่ดีกลับมาครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้นะครับเหมือนชนแชมเปญครับการติดต่อเจรจาในทุกๆเรื่องราวครับมีมุมที่โดดเด่นครับโดยเฉพาะนะฮะเรื่องเกี่ยวกับความรักครับวันนี้ครับคุณจะได้รับการเอาอกเอาใจจากคนรักมากเป็นพิเศษครับใครที่เป็นโสดอยู่นะครับวันนี้นะครับ เหลียวตาชะเง้อมองใครนะครับเข้าไปปฏิสัมพันธ์ครับมีมุมที่เขาจะปฏิสัมพันธ์ตอบเป็นมุมที่ดีครับคนที่เกิดราศีกันครับในวันนี้ครับพุทโธธัมโมนะฮะวันนี้ครับจะต้องพึ่งพาในเรื่องเกี่ยวข้องกับศาสนาครับคือบางสิ่งบางอย่างมันเจอเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับความเครียดความกดดันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะไหว้พระทำบุญนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมช่วยได้นะครับคนที่เกิดราศีตุลครับในวันนี้ครับต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับบางคนนั้นนะฮะจะต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกได้นะครับแต่ถ้าคุณนั้นป้องกันระวังแล้วนะครับปัญหาตรงจุดนี้จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้ครับเป็นวันที่คุณนั้นจะต้องแบกรับปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะแบกรับของตัวเองไม่พอจะต้องแบกรับสถานการณ์ของคนรอบข้างด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเหนื่อยนะฮะเป็นสองเท่าครับคนที่เกิดราศีธนูครับในวันนี้ครับเป็นภาวะในเรื่องเกี่ยวกับเงินหมุนครับได้มาเร็วจ่ายไปเร็วนะครับบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับอาจจะต้องยืมเงินคนนู้นคนนี้คนนั้นนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผ่านวันนี้ไปให้ได้นะครับคนที่เกิดราศีมังกรครับในวันนี้ครับเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับบางคนบอกอาจารย์ที่ผ่านมาดวงดีวันนี้ครับมีโอกาสดวงตกใครบอกว่าอาจารย์ที่ผ่านมาดวงตกครับวันนี้มีมุมที่จะดวงดีครับเขาเรียกว่ามีมุมของการสับเปลี่ยนนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับมันจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีกุมครับในวันนี้ครับคุณจะมีโชคที่ดีครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับผมสูงวัยนะอายุมากกว่าคุณครับจะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณในรอบวันนี้ครับติดต่อเจรจาปฏิสัมพันธ์เรื่องอะไรมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดราศีมีนครับวันนี้นะครับผมรู้สึกอืดๆเฉยๆเฉยแฉะนะครับทำอะไรก็ตามที่มักไม่ได้ดั่งใจครับการงานออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าที่ควรครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันขยับขยายเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาครับ